ซีเคว่าอย่างอเมริกาเนี่ยมี Deep State ไหม แล้วไทยแลนด์มี Deep State ไหมก็คือมันมีคนหรือองค์กรหนึ่งที่จริงๆอยู่เบื้องหลังของทั้งหมดอีกทีหนึ่งไม่ว่าใคร
อืม มีมียังมีมีอยู่แล้วพี่พอผมว่าผมก็ไม่ได้โลกสวยขนาดนั้นเนาะ
อืม อืม
อเมริกาก็มีคอร์รัปชันคอร์รัปชันเยอะมาก
อืม
ยกตัวอย่างครับอเมริกาถ้าเอาอเมริกานั้นมันมี Democrat กับ Republican
ครับ
แคลิฟอร์เนียคือ Republican state นะครับ
เหรอ
แต่การเป็น Democrat state เป็นเพราะ immigrant
อืม
so Democrat อ่ะค่อนข้างอยากให้ immigrant มายิ่งเยอะยิ่งดีเพราะว่า
อืม
immigrant จะเลือก
อืม
Democrat
ครับ
so สิ่งที่มันเกิดขึ้นคือว่ามันก็เป็นหนึ่งในกลยุทธ์ในช่วงเวลาเลือกตั้ง ในการเอา immigrant เข้ามาเยอะที่สุดเป็นไปได้
อืม
ถึง illegal ก็แล้วแต่
อืม
ผมไม่รู้นะครับว่าได้ได้ข่าวไหมว่าเลือกตั้งครั้งที่แล้ว
ครับ อืม
คุณไม่ต้องแสดงบัตรประชาชน
อืม
ของอเมริกา คุณก็สามารถเลือกตั้งได้
อืม
เพื่อที่จะทำให้ swing state
อืม
เป็น Democrat ให้มากที่สุด ซึ่งมัน crazy มาก
อืม
คุณจะขึ้นเครื่องบิน คุณต้องโชว์บัตรประชาชน
ใช่อืม
คุณจะขับรถ คุณต้องมีบัตรประชาชน
อืม อืม
เพราะว่าถ้าตำรวจถามคุณต้องมีบัตรประชาชน
อืม
แต่คุณเลือกตั้งคุณไม่ต้อง
อืม
so corruption มีเยอะมากครับอเมริกาอเมริกาก็มี
อืม ครับ
ใช่ไหมครับผมแต่ว่าผมว่ามัน
อืม
transparent กว่ามันกล้าพูดกว่า
อืม
มัน criticize openly กว่า
ครับ อืม
ที่นี่ไม่ใช่
อืม
พี่พอรู้ไหมครับว่าบทสนทนาที่เรามีกันเมื่อกี้เนี่ย
อืม
เราคือ minority นะ ที่นู่นอ่ะ เขาพูด policy ในเชิงของ นโยบาย healthcare นโยบาย
อืม
นโยบายเอ่อ tariff
อือฮึ
นโยบาย trade นโยบายน้ำมัน
อืม
นโยบายกับจีนจะทำยังไง
อืม
นโยบายทำ เอส แอนด์ พี เติบโตมายังไง นโยบาย interest rate ทำยังไง
อืม
คนอเมริกันเขาตัดสินใจตามนโยบายพวกนี้
ครับ
ใช่ไหมผม โอเคอาจจะมีพวกแบบ woke อะไรเกิดขึ้นบ้าง
อืม รู้สึกไหมว่า พอพูดเรื่องพวกเนี้ยพูดเรื่องการเมือง เราเก่งขึ้นไหมอยู่อยู่ว่ากูเก่งขึ้นไหม
เก่งขึ้นครับ
เออ
ผมผม ผมก็ไม่อยากจะพูดเยอะมากๆ
<chuckles>
right
เออ
ผมก็ ทำได้แค่พูด มุมมองของผม
อืม
สุดท้ายการเมืองเป็นยังไงก็แล้วแต่
อืม
ผมก็ต้องไปต่ออยู่ดี
อืม
ฐานะเป็นผู้ประกอบการ ผู้ประกอบการไม่พึ่งการเมืองอยู่แล้ว
ครับผม
เพราะเราต้องไปให้รอด ไม่ว่าสถานการณ์เป็นยังไงก็แล้วแต่
อืม อืม
so um,
อืม
แต่ ถ้าถามผม
ครับ
ว่าสภาพแวดล้อมกลยุทธ์ตอนนี้มันคืออะไร ผมก็ตอบตาม
ครับ
ที่ผมเห็น
อืม อืม
อืมอืม
ครับเออการที่เราเป็นเจ้าของธุรกิจขนาดใหญ่เรามีเรามีคนใช้แพลตฟอร์มมากมาย
ครับ
นะครับ มันทำให้เรา เวลาพูดเรื่องการเมืองจะต้องเป็นกลางด้วยไหม
อย่างที่ผมพูดว่าทุกคนมันมีสไตล์ที่ไม่เหมือนกัน
อืม อืม
อีลอนตัวอย่างดีมากเลย
อืม
อีลอนเป็นนักธุรกิจอันดับ
อืม อืม
โลก
อืม
ที่รวยที่สุด
อืม
Republican จ๋าใช่ครับคนซื้อ Tesla มีทั้ง Democrat Republican
อืม
ยอดขายเขาตกเพราะว่าเขา take side แต่ว่าเขาก็ไม่สน
อืม
so มันไม่มีเส้นครับว่าแบบ
อืม
นักธุรกิจไม่ควรยุ่งกับการเมืองไม่ควรพูดถึงการเมืองไม่เกี่ยวครับมันมันคือ
อืม
personal preference
โอเค
บางคนพูดได้บางคนอยากพูดก็พูดบางคนไม่อยากพูดก็ไม่พูดใช่ไหมครับ
ครับ
ก็บางบางคนอาจจะมีเกี่ยวข้องกับรัฐบาลค่อนข้างเยอะ
อืม
สมมติว่าบางบางธุรกิจบ้านเราอาจจะมีพัวพันกับการเมืองเยอะก็รู้สึกว่าไม่พูดดีกว่าเพราะว่าใครเป็นรัฐบาลก็แล้วแต่
อืม
ก็ควรเป็นพันธมิตรด้วยเขาก็จะไม่พูดเยอะ
อือฮึ